สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นแถลงการณ์ของผู้บริหารบริษัท Enron นะคะ เกี่ยวกับคดีการล้มละลายของบริษัท Enron ซึ่งในขณะนี้นะคะ ผู้บริหารกำลังเดินทางมาถึงแล้วค่ะ
โอ้ยแรงค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยแรงค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ใครวันนี้ใครมีปัญหาอะไรสงสัยที่ที่ที่จะถามบ้างครับ
มีค่ะมีคำถาม
อ๋อ นั่นเชิญเลยครับ
ไม่ทราบว่ารู้สึกไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะ
อ๋อครับ เมื่อปลายปีที่แล้วบริษัท enron เป็นบริษัทยักษ์ยักษ์ใหญ่ของธุรกิจการค้าพลังงานในสหรัฐนะครับ เคยเป็นบริษัทที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของการจัดอันดับโดยนิตยสารฟอร์จูน ก่อนหน้านี้ enron เป็นบริษัทชั้นนำของสหรัฐและของโลก มูลค่าทรัพย์สินมีประมาณ หกสิบห้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ธุรกิจเครือข่ายทั่วโลก ราคาของหุ้น enron ในตลาดนิวยอร์กจัดเป็นหุ้นชั้นดีในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีการเปิดเผยว่าที่แท้จริงแล้ว enron ปกปิดฐานะของทางการเงินที่แท้จริงตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ การตรวจสอบเบื้องต้น บริษัท enron ถูกยื่นฟ้องร้องกระบวนการล้มละลายเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้ว ทรัพย์สินของ enron เหลือเพียง ยี่สิบสี่จุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ลดลงประมาณ สี่สิบ พันล้านภายในสองเดือนครับ ยังส่งผลให้ราคาของหุ้น enron ลดเหลือเพียง ยี่สิบหก เซนต์ก่อนเข้ากระบวนการล้มละลายเทียบกับ แปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐในหนึ่งปีก่อนหน้านี้ครับ การล้มละลายของ enron ในครั้งนี้ทำให้ผู้ถือหุ้นของ enron สูญเสียเงินกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ติดตามมาด้วยการที่พนักงานของบริษัท enron ทั่วโลกครับ กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คนต้องตกงาน และทำให้เงินออมของพนักงานในรูปของเงินกองทุนบำนาญที่ลงทุนด้วยการซื้อหุ้นของ enron ต้องอันตรายนั่นขอจบการตอบคำถามเพียงเท่านี้นะครับ
ท่านคะยังมีคำถามค่ะท่าน ท่าน ท่านคะ ท่านรู้สึกยังไงคะท่าน
ท่านคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านคะ
ท่าน ต่อไปไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
Action ค่ะจากกรณีของบริษัท enron ดังกล่าวนะคะ ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับองค์กรธุรกิจทั้งทั่วประเทศและ ทั่วโลกนะคะ ซึ่งเกิดจากการปกปิดตัวเลขทางการบัญชี โดยเป็นการรู้เห็นจากสมุดบัญชี คณะกรรมการตรวจสอบ และผู้สอบบัญชี รวมถึงผู้บริหารของ enron เองค่ะ พักขมลถ่ายภาพกมลวันรายงานจากทีมข่าวควนปริง Channel สวัสดีค่ะ